เราเป็นยูทูบเบอร์ เท่าที่สังเกตดูอ่ะแกจะเชียร์ให้มีการสู้มีการอะไรตลอดนะคะบางเรื่องนี่ จุดเล็กๆ แกก็เอามาตีประเด็นให้ใหญ่โตนะคะ แล้วก็ใช้ FC อ่ะเป็นคนกดดัน เป็นคนกดดันใครบางคนน่ะ คือต้องอยู่ด้วย FC ใช่ไหมคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เหมือนการขอโหวตจาก FC ว่าจะไปต่อยังไงนี่ จะเอายังไงนี่ FC สนับสนุนไหมถ้า FC สนับสนุนก็มาพร้อมอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ โดยที่ป้าแกเป็นคนปั่นให้ แกปั่นขึ้นนะปั่น FC กันนะปั่นขึ้น ทั้งที่บางเรื่องบางนั่นน่ะ มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตซะด้วยซ้ำก็ปั่นจน คือทุกคนน่ะ ทั้งสองฝั่งอ่ะ อยู่ในกระแสโซเชียลใช่ไหมคะทั้งสองฝั่งน่ะมี FC นะ FC ฝั่งนี้ก็สู้สู้สู้ FC ฝั่งนี้ก็สู้สู้สู้นะบางคนนี่เอาใจลงไปเล่นจน ฉันจะมีเท่าไหร่อ่ะ ฉันจะจ่ายให้เลยค่าทนายเท่าไหร่ นั่นแหละ คือเห็นจากวันแรกอะวันแรกที่มีการออกมาพูดใช่ไหมเรื่องแบะนี่ ที่น้าออกมาพูดอะแกทำสารตั้งต้นขึ้นมาเลยป้ายานอะสารตั้งต้นของแกคือแกบอกแนวทางไว้เลยอีฉันคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อีฉันคิดว่ามันเป็นอย่างนี้ <laughs> คือเหมือนกับเปิดแนวทางไว้ว่ายังไงก็ต้องสู้ใช่ไหมอะเหมือนกับมัดมือชกใครบางคนด้วย คือไม่มีสิทธิ์คิดอย่างอื่น เพราะว่าแกเปิดมาละ แกต้องการให้สู้ ต้องการให้ไปต่ออะไรแบบนี้แกเป็นคนเปิดทางไว้ จากคลิปแรกที่ดูอะหลังจากมีการออกมาพูดใช่ไหมเรื่องนั่นอะเรื่องแพะเรื่องอะไรนั่นน่ะแกออกมาพูดก่อนเลย แกบอกแนวทางไว้เลยว่าต้องทำยังไง คือตบท้ายด้วยสุดท้ายก็แล้วแต่ใครบางคน แต่ว่ามันเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้อะมันต้องเป็นไปตามที่แกพูดอยู่แล้ว แกอยากให้เป็นอย่างนั้น ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าทุกวันนี้แกมีอิทธิพล ถ้าแกพูดก่อนนี่อีกคนนึงเขาไม่ได้ออกมาไลฟ์ใช่ไหมคะไม่ได้ออกมาพูด อย่างมากก็ไปคอมเมนต์อะไร มันความชัดเจนความอะไรมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ก็เหมือนกับให้โอกาสแก อย่าทู่โดนแน่ อันนี้แสดงความคิดเห็นนะพี่ปู ตามที่เราเห็นในโซเชียลนี่แหละแม่แหลมคิดแบบนี้อีฉันคิดว่า แหลมคิดว่าหรือว่าทู่คิดว่า มองป้าแกแบบนี้ มันทุกอย่างมันจะเงียบไม่ได้ มันจะต้องมีประเด็นประเด็นไปตลอดจากเล็ก ๆ น้อยๆอ่ะ มันก็จะนั่นให้ตลอด แกจะเป็นคนเหมือนกับคุมอ่ะว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะโดยที่ FC สนับสนุนทุกความคิดของแก ไม่ว่าแกจะเปิดอะไรหรือว่าพูดอะไรออกมา ไม่มีใครคัดค้านแกนะ ทุกคนจะเห็นด้วยนะคะทำไมไม่มองไปถึงอ่ะถ้าสมมุติสู้แล้วมันแพ้ล่ะ ต้องคิดไปถึงตรงนั้นด้วยนะคะ การสู้นี่มันมีแพ้กับชนะอ่ะชนะก็ดีไปอ่ะ ถ้าแพ้มาล่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ ใช่ไหม เป็นใครต้องเสีย เป็นใครต้องอะไรยังไง นี่แหละ คืออีฉันคิดว่า คือ แกต้องการ ชี้นำประมาณนั้นเลยพี่เสือ คือ จะต้องเป็นแบบนี้ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่แกคิดอะ ใช่ไหมคะพอถ้าก็ลองดูสิคะลองขัดใจแกดูสักครั้งสิแกจะมีอาการยังไง ลองขัดใจแกดูสินะต่อไปนี้นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะทุกอย่างจะเป็นไปตามที่แกพูดอะเพราะว่าเหลืออยู่แค่แก เหลืออยู่แค่แกละที่ อยู่ในเนี้ยที่เหมือนกับปกป้องอะปกป้องในการโต้ด้วยการออกมาพูดแทนโดยการอธิบายโดยการชี้แจงอะไรต่างๆอะถ้ามีประเด็นใช่ไหมมันเหลืออยู่แค่แก หรือมีช่องอื่นอีกไม่แหละไม่เคยไปดูช่องอื่นเลยดูแต่ช่องแก ก็เลยไม่รู้ว่ามีช่องไหนบ้างเลยที่อุดมการณ์เดียวกับแกอยู่ทุกวันนี้เนี่ยยอมรับว่าไม่เคยไปดูเลย เคยแล้วโดนด่าเละเลย มันเขาอุดมการณ์เดียวกันนะพี่ปูต้องยอมรับอย่างหนึ่งอะ คือเหมือนกับ อะไรอะ เขาเรียกอะไรอะอุปทานหมู่ว่ายังไงก็ว่าตามกันนะคะเรื่อง อะไรนะ เออใช่คือถ้า เขาดีกัน แกก็ไม่มีอะไรจะทำใช่ไหมโรส คือจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาไม่ดีกัน ถ้าอย่างเราอะอย่างเรานี่เราเคยโกรธเคยอะไรใครไหมเราก็เคยโกรธนะคะ ไม่มีใครมาเป่าหูเราอยู่ทุกวันทุกวันนี้มัน คนเนี่ยมันมีเรื่องราวให้คิดมากมายอะแต่ละวันแต่ละวัน ถ้าไม่มีคนคอยมาเป่าหูเราอยู่ตลอดเวลาว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นี่คนนี้ว่าเจ้าคนนี้ด่าเจ้าคนนี้อะไรเจ้าคนนี้นี่ด่าเจ้าแล้วนี่อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็หายไปเองอะความโกรธความเกลียดตอนนี้ไม่ได้นะคะจะต้อง ทำทุกอย่างให้เขาไม่ดีกันนะ นี่แหละ เดี๋ยวก็จะถูกด่าว่าเสือกอีกนะพี่เสือพี่จีสวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ <laughs> ไม่หรอกแม่เหลี่ยมก็เป็นคนหนึ่งที่ดู วันสองวันมานี้พอได้ดูอ่ะก็เลยเห็นก็เลยมาแสดงความคิดเห็นนะคะพี่จิอีฉันคิดว่านะเหลี่ยมคิดว่าตามความคิดของเราเนาะเราก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยเรื่องราวที่มันถูกนำออกมา ตามโซเชียลนี่แหละก็วกไปวนมาเรื่องเดิมๆนั่นแหละ ใช่ไหมอันนี้คือความคิดของเรา ในการฝากในการซื้อในการขายในการอะไรต่างๆนานา นะอันนี้คือมองสองมุมนะคะตามที่มีการอ้างในบางเรื่องที่บอกว่าขายให้กับฝาก แป๊ก เรื่องแพะ ทั้งหมดทั้งมวลน่ะก็มาจากยายหรือเปล่า ยายวรนาถของไทยมุงอ่ะ ที่พอมีการออกมาบอกว่าแม่ขายแล้วนะ แพะใครก็ไม่รู้ฉันขายแล้วนะใครล่ะคะเป็นคนเอามาขยาย ไม่ใช่ยายเหรอคะเอ้ยออกมาสมน้ำหน้าเขาขายเอาแพะเรียบร้อยแล้วเขาอะไรต่างๆนานาตามที่เห็นนะอ้าวอยู่ได้ยังไงล่ะเจ้าของแพะเอาฉันยังไม่ได้สักบาท แต่มีการออกมาบอกว่าเออขายเรียบร้อยแล้วอะไรต่างๆนานาอยากได้ก็โน่นนี่นั่นนะตามที่เราเห็นในโซเชียลอะใช่ไหม ก็เป็นยายป้าไม่ใช่เหรอที่ออกมาสมน้ำหน้าเจ้าของแพะอยู่ทุกวี่ทุกวันตอนนั้นน่ะใครมันจะไปอยู่เฉยๆได้อะ ใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามีการขายมีการอะไรจริงอะไปเจรจากันแบบ อะไรอะแบบ ระดับหมู่บ้านอะ ไม่เอาไม่ให้เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาในโซเชียลไม่ให้มีการเอามาทำคอนเทนต์ ไม่แหลมว่ามันน่าจะจบกันไปแล้วอะ ตกลงกันแบบต่างฝ่ายต่างไม่พูดอะไรเลย แต่นี่อะไรไม่แหลมเห็นออกมา ไลฟ์ทั้งไลฟ์ทั้งทำคลิปเยาะเย้ยแพะแพะแบะแบะอะไรของใคร ใครมันจะไปทนได้ใช่ไหมอะเจ้าของแพะน่ะ แต่ถ้าให้แม่แหลมมองนี่ใครคือรู้ดีที่สุดคือขายคือฝากคืออะไรนี่ก็คือสองฝ่ายนั่นแหละ สองฝ่ายรู้ดีที่สุดอยู่ที่ว่าฝ่ายไหนพูดความจริงแค่นั้นเอง เราไม่ได้ไปรับรองนะคะว่าฝ่ายไหนจริงฝ่ายไหนไม่จริง แต่ถ้าให้แม่แหลมมองนี่แม่แหลมมองแบบที่พูดนี่แหละคือขายมันก็ต้องเป็นแบบเนี้ย ต่อให้ต่อมานะคะ เอาไปขายต่อหรือเอาไปอะไรยังไงอ่ะมันก็ต้องคืนเข้าไปตามที่ตกลงอ่ะ โรสสวัสดีค่ะ มันก็ต้องคืนเงินเขา นอกจากเราขายแบบขาดทุนมาก ฉันขาดทุนมากเลยนี่ฉันไม่ได้อะไรเลยจากการเลี้ยงกันอะไรที่ผ่านมาในลดให้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ มันก็อยู่ในกระบวนการอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องคุยกัน แต่นี่เจ้าแม่แหลมว่าเจ้าของแพะเอามารู้ตอนมีการออกมาพูดตามโซเชียลแล้วก็มีการออกมาพูดเยาะเย้ยใช่ไหมว่าโอ้ขายแล้วนะแพะของใครก็ไม่รู้อะไรต่างๆนานาเราก็เห็นนะคะตอนนั้น จนมีการไปดูไปอะไรนั่นน่ะก็มีคลิปมีอะไรอ่ะเราก็ติดตามจากตรงนั้น นั่นแหละ เรื่องถนัด ทุกวันนี้ก็เหมือนกันที่สนับสนุนให้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเราอะเจ้า คนขายวัว ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้จ่ายสักบาทมันก็พอสู้อยู่เด้ พอสู้อยู่ เพราะว่าถ้าสมมุติ สู้ไปแล้วไม่ชนะ เราก็มีคนรอจ่ายให้อยู่แล้ว ค่าทนาย ค่าเสียหายในอนาคตถ้าแพ้ ใช่ไหมคือการต่อสู้นี่มันก็มีแพ้กับมีชนะสองอย่างอะนะ มันก็พอสู้อยู่ ถ้าไม่ได้ควักกระตังตัวเองนะแม่นบอก เดี๋ยวยายก็จะหาว่าแหลมเสือกแล้วเนาะเสือกเป็นปกติธุระ <laughs> ทุกคนมีสิทธิ์เสือกนะคะถ้าเรื่องราวทั้งหมดมันอยู่ในโซเชียลอันนี้คือเราเอามาจากไหนเอามาจากป้ายานป้ายานเป็นคนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเอามาผ่านโซเชียลนี่เราสามารถเอามาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้หมด นั่นแหละพี่เสือ <laughs> อะไรนี่เขาคุยอะไรกันเป๊กกับไทยมุงพี่จุลิพรสวัสดีค่ะ พี่ปูสวัสดี